พระบ้านๆที่อยู่ในใจคนไทยนับล้าน หากกล่าวถึงพระเทพวิทยาคมหรือหลวงพ่อคูณปริสุทธโธ ชื่อเดิมคูณ ฉัตรพลกรัง เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 4 ตุลาคม 2466 ที่บ้านไร่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา ในครอบครัวแบบชาวไร่ชนบททั่วไป เมื่ออายุประมาณ 6-7 ขวบ หลวงพ่อคูณได้เรียนหนังสือกับพระอาจารย์ฉายและพระอาจารย์หน ซึ่งนอกจากภาษาไทยและภาษาขอมแล้ว ท่านยังได้เรียนวิชาอาคมสำหรับใช้ป้องกันภัยอันตรายต่างๆด้วย จนกระทั่งอายุ 21 ปี หลวงพ่อคูณจึงอุปสมบทที่วัดถนนหักใหญ่ ตำบลกุดพิมาน อำเภอด่านขุนทด จังหวัดนครราชสีมา เมื่อวันที่ 5 พฤษภาคม 2487 ได้ฉายาว่า ปริสุทธโธ ผู้บริสุทธิ์ ต่อมาท่านได้ฝากตัวเป็นศิษย์หลวงพ่อแดงที่เป็นพระนักปฏิบัติทางด้านคันธธุระและวิปัสสนา ที่วัดบ้านหนองโพ ตำบลสำนักตะเคราะห์ อำเภอด่านขุนทด ภายหลังหลวงพ่อแดงพาท่านไปฝากเป็นศิษย์หลวงพ่อคงพุทธโร ซึ่งเป็นสหธรรมิก เพื่อเรียนเรื่องการมีสติระลึกรู้ เพื่อให้ท่านทันอารมณ์ต่างๆ กระทั่งมีความรู้และชำนาญดีแล้วจึงออกธุดงค์โดยเริ่มจากจังหวัดนครราชสีมาไปประเทศลาว ประเทศเขมร มุ่งสู่ป่าลึก สุดท้ายหลวงพ่อคูณก็ตัดสินใจกลับมาอยู่ที่วัดบ้านไร่ อำเภอด่านขุนทด ท่านได้พัฒนาวัดและชุมชนอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็นการสร้างพระอุโบสถ สร้างกุฏิสงฆ์ ขุดสระน้ำ ซึ่งหลวงพ่อคูณนำชาวบ้านให้มาช่วยกันสร้างก่อนจะขยายออกไปยังกิจสาธารณกุศลอื่นนอกวัด เช่น การสร้างโรงเรียน สร้างโรงพยาบาลให้ทุนการศึกษา ซึ่งเป็นการบำเพ็ญทานบารมี ตามท่านแนวทางที่หลวงพ่อคูณเคยกล่าวไว้หลายครั้ง เงินที่นำมาทำบุญกับกู กูจะไม่เก็บไว้ เขานำมาฝากกู กูก็นำไปทำบุญให้เขาต่อ เขาก็เอามาให้กูอีก มันก็หมุนเวียนไปอย่างนี้ การทำบุญทำทาน จะต้องฝึก ยิ่งให้มันก็ยิ่งมา ถ้ากูเก็บไว้เขาจะได้บุญอะไรเล่า และเขาก็ไม่เอามาให้กูต่อไป การทำบุญครั้งสำคัญที่หลวงพ่อคูณปลื้มปิติมากคือทำบุญกับในหลวงรัชกาลที่ 9 วันที่ 11 มกราคม 2538 พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เสด็จพระราชดำเนินมาวัดบ้านไร่เพื่อทรงนมัสการหลวงพ่อคูณ ทรงประกอบพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุบรรจุลงบุษบกเหนือพระอุโบสถและทรงรับเงินบริจาคจากหลวงพ่อคูณจำนวน 72 ล้านบาท ที่หลวงพ่อคูณที่จะถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยในโอกาสที่ท่านมีอายุครบ 6 รอบ หากด้วยหลวงพ่อคูณมีเอกลักษณ์แบบพระบ้านๆที่เรียบง่าย สมถะ มักนั่งยอง และพูดกูมึง ก่อนวันเสด็จพระราชดำเนิน จึงมีข้าราชการผู้ใหญ่ ลูกศิษย์และสื่อมวลชน สอบถามหลวงพ่อถึงการเตรียมตัว การใช้ภาษาในการกราบบังคมทูลกับหลวงพ่อ ซึ่งท่านก็ตอบว่า จะยากอะไรไอ้หลาน ก็พูดว่าขอถวายพระพรท่านมหาบพิตร สบายดีหรือ กูยังไม่เคยพูดสักที แต่ไม่ต้องหัดหรอกไอ้หลาน ถึงเวลามันก็เป็นไปเอง พูดอย่างไรท่านก็รู้ เรียกท่านคุณโยมอย่างนี้ก็ได้ ท่านสิว่าอะไร ไม่ว่าดอก คนไทยคือกัน พูดกันอย่างนี้ก็รู้เรื่องแล้ว อีกเรื่องที่ถือเป็นชื่อเสียงของหลวงพ่อคือ วัตถุมงคลที่มีชื่อในเรื่องพุทธคุณ หลวงพ่อเริ่มทำวัตถุมงคลประมาณปี 2493 โดยใช้คาถาในการปลุกเสกว่า มะอะอุ นะมะพะทะ นะโมพุทธายะ พุทโธยานะ ซึ่งเป็นที่ศรัทธาเลื่อมใสของชาวบ้านเรื่อยมา และโด่งดังในวงการพระเครื่องในปี 2536 เมื่อเกิดอุบัติเหตุภัยร้ายแรง2ครั้ง เพราะผู้ที่รอดชีวิตต่างมีวัตถุมงคลของหลวงพ่อคูณ โดยครั้งแรกในเดือนพฤษภาคม 2536 เกิดเหตุเพลิงไหม้โรงงานตุ๊กตาเคเดอร์ ถนนพุทธมณฑลสาย 4 ตำบลกระทุ่มล้ม อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐม มีผู้เสียชีวิต 200 ราย แต่นางสาวไพรัตน์ จิมขุนทศ ชาวอำเภอด่านขุนทด ตัดสินใจกำเหรียญหลวงพ่อคูณรุ่นสหกรณ์โดดจากชั้นที่ 3 ของอาคารที่เพลิงไหม้ และเธอก็รอดชีวิต ส่วนอีกครั้งคือ 13 สิงหาคม 2536 โรงแรมรอยัลพลาซ่าจังหวัดนครราชสีมาถล่ม จนทำให้มีผู้เสียชีวิตถึง 137 ราย หลังเกิดเหตุหลวงพ่อได้เดินทางไปยังที่เกิดเหตุ สอบถามความคืบหน้าและอวยพรให้ผู้ที่ติดอยู่ในซากอาคาร สวดมนต์ให้แก่ผู้เสียชีวิต หลังจากนั้นไม่นานก็สามารถช่วยเหลือพนักงานของโรงแรมจำนวนหนึ่งออกจากซากอาคารได้ และพวกเขาทุกคนมีพระเครื่องของหลวงพ่ออยู่ที่คอ หากหลวงพ่อคูณก็เตือนย้ำอยู่เสมอว่า เมื่อมีพระเครื่องของกูติดตัวให้ภาวนา พุทโธ ทำจิตให้เป็นสมาธิแน่วแน่ ละเว้นถ้อยคำด่าทอ ด่าพ่อแม่ตน และพ่อแม่คนอื่น อย่าผิดสามีภรรยาผู้อื่น และให้สวดมนต์ก่อนเข้านอนทุกคืน ไม่ว่าอยู่ที่ใด